โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย V Skin Care Expert Protection Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร คอลิเซอร์ เพื่อคุณและคนที่คุณรัก เกาหลีใต้อีกหนึ่งประเทศยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวไทยในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา และเป็นอีกหนึ่งในประเทศที่แฟนรายการของเราคิดถึงมากที่สุดอีกหนึ่งประเทศ และเมื่อคิดถึงอาหารเกาหลี หนึ่งในเมนูฮิตคงไม่พ้น ร้านอาหารปิ้งย่างสไตล์เกาหลีที่หนุ่มนะจะพาเรามาชิมกันในช่วงนี้แหละครับ
ตอนนี้เรามาถึงร้านที่ สี่ กันแล้วนะครับ นั่นก็คือร้าน Nice to meet you ปิ้งย่างสไตล์เกาหลีนั่นเองนะครับ อยู่ที่ชั้น หก นะฮะที่ CentralWorld นะครับ ข้างหน้าผมนะครับ เป็นเมนูของร้านนี้นะฮะ ต้องบอกว่าเป็นร้านที่เหมือนไปนั่งกินอยู่ที่เมียงดงเลยนะครับ เมนูแรกฮะ ปูดองซีอิ๊วเกาหลีนะครับ เสือร้องไห้ หมูคุโรบุตะสไลด์ราดซอสลูกแพร หมูสามชั้น ซอสปลาร้าเกาหลีนะครับ จับแชร์ ซุปเต้าหู้อ่อนข้าวโพดอบเบคอนลมควัน มันอบชีสทรัฟเฟิล ส่วนอันนี้ครับ จูกุมิปลาหมึกผัดซอสนะครับ เรามาลงกระทะกับเมนูแรกเลยดีกว่าครับ หมูสามชั้น ซอสปลาร้าเกาหลีครับ รบกวนด้วยครับ เมนูนี้น่าจะถูกปากคนไทยนะครับ น่าคนที่สายแบบชอบอะไรแซ่บๆเนี่ยน่าจะโดนใจนะอันนี้ ระหว่างที่น้องเขาจะปิ้งอีกสองเมนูที่เหลือนะฮะ เราก็ชิมเมนูแรกกันเลยนะครับ ก่อนที่มันจะหายร้อนนะ เราต้องรีบกินก่อนนะ อ่ะ นี่นะล้างมือเรียบร้อยแล้วนะ โหดูเสียงนี่ ฟังเสียงดิทุกคน วางผักใช่ไหม วางหมู ใส่กิมจิเข้าไป แล้วก็น้ำจิ้ม แล้วก็ห่อเข้าปากไปเลยจ้านี่ขนาดเป็นร้านที่สี่แล้วนะ คำนี้ยังฟินอยู่เลยอะคำต่อไปที่เราจะกินกัน นี่คือเสือร้องไห้นะครับ มันมีการกินอีกวิธีหนึ่งคือใส่กิมจิใช่ไหมคีบอย่างนี้ปุ๊บ จิ้มซอส แล้วก็หั่นผักเข้าไป อือหือ โอ้ย เสือร้องไห้นุ่มมากฉ่ำหอมมัน ผัดกับกิมจิแล้วดีมากเลย นี่ครับหมูโครุบุตะซอสลูกแพรเดี๋ยวมาลองชิมกัน อันนี้ดูจากสีนะน่าจะมีความหวานของมันด้วย มีความมันมีความหวานของซอสอยู่ และอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ไม่อยากให้พลาดกันก็คือข้าวผัดกิมจินั่นเองนะฮะโดยที่น้องเขานะครับจะมาผัดให้เรากินกันตรงนี้เลยนะนี่ก็แพนกล้องไปเลยครับ ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ การกินอีกแบบหนึ่งนะครับ ขอซดน้ำซุปหน่อย อืม แต่ทำเองก็คงไม่ได้ขนาดนี้นะทำเองคงไม่ได้สภาพนี้แน่ๆฮะ เขาเลยต้องมีคนทำให้เราอะเนาะ โอ้นี่เขามีวิธีการจัดจานด้วยนะครับเหมือนยกครัวมาไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็ ให้เราเห็น process ก่อนจะยกออกมาเสิร์ฟ นี่ผมมาร้านนี้หลายรอบแล้วนะแต่ว่า ไม่เคยสั่งเมนูนี้ ไม่รู้ว่าแบบมันมีอย่างนี้ให้เรากินด้วย โชว์ซะหน่อย นี่ สดๆจากกระทะเลยนะครับ และนี่คือข้าวผัดกิมจินะครับมาชิมกันดีกว่า ปกติมันจะเปรี้ยวๆใช่ไหมแต่อันเนี้ย มันไม่ได้เปรี้ยวด้วยกิมจิมันเปรี้ยวด้วยสับปะรดแล้วก็มีแบบ texture เวลาแบบข้าวมันผัดนะแล้วมันแบบโดนกระทะมันจะมีความเกรียมๆของข้าวนิดนึงฮะอืมเป็นรสชาติที่ไม่เคยกิน อร่อยดีครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือเมนูปูดองซีอิ๊วเกาหลีนะครับเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นเองนะ อีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะทำให้กินง่ายขึ้นนะฮะก็คือการบีเนื้อใส่ช้อนแล้วก็กินทั้งช้อนเลยนะครับ เนื้อล้วนๆนะฮะได้มาแล้วนะครับแล้วเราก็ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ซัดเลยนะฮะ อืม โหอร่อย นี่อันนี้ไฮไลท์เลยนะครับ เวลากินปูดองเนี่ยมันจะมี มันปูหรือไข่ปูเนี่ยแหละอยู่ตรงกลางตัวนะ ผมว่าซดเลยดีกว่า มีความมันมีความเค็มมีความเผ็ด ลงตัวมากอ่ะ โอ้โห อร่อยขนาดนี้นะครับ งั้นผมคงต้องยกให้เมนูนี้นะครับปูดองซีอิ๊วเกาหลีจากร้าน Nice to Meet You นะครับให้เป็น the first menu ที่สุดของความอร่อยเลยล่ะฮะ แล้วก็มีข่าวดีด้วยนะครับร้าน Nice to Meet You เขาจะมี voucher มูลค่า หนึ่งพัน บาท ห้ารางวัลนะฮะมาแจกในรายการนี้ด้วยรอติดตามกติกาท้ายรายการได้เลยครับ อย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะแจกกิจกรรมเนี่ยผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับสำหรับใครที่คิดถึงบรรยากาศที่เกาหลีนะฮะอยากมานั่งทานอาหารเกาหลีแบบว่า traditional คันแบบนี้เลยนะครับสามารถมาที่ร้าน Nice to Meet You ได้เลยนะครับมาอร่อยแบบที่ผมกินวันนี้เลยนะตอนนี้เนี่ยผมขอตัวไปทานอาหารต่อก่อนนะครับขออิ่มเอมกับบรรยากาศแล้วก็รสชาติอาหารต่อแป๊บหนึ่งนะครับช่วงหน้าเรายังมีร้านสุดท้ายรออยู่นะครับแล้วก็กิจกรรมลุ้นอร่อยฟรีถึงบ้านรออยู่ด้วยนะครับกลับมาเจอกันช่วงหน้าครับ
เมื่อคุณคิดถึงเรื่องเที่ยว คุณคิดถึงอะไร แม้จะเดินทางไม่ได้ แต่เราย่อโลกทั้งใบไว้ให้คุณในมือ กับคอนเทนต์ท่องเที่ยวในทุกมุมโลก อัปเดตความสนุกทั้งเรื่องกิน เรื่องเที่ยวไว้ที่เดียว อีกทั้งช่องทางโซเชียลมีเดียอีกมากมาย ให้คุณได้ติดตามเพียงปลายนิ้ว พร้อมกิจกรรมลุ้นรับของอร่อยประจำสัปดาห์ และร่วมเดินทางกับเราในทริปสุดพิเศษ ความสุขของนักท่องเที่ยวสร้างเองได้ไม่ต้องรอ คิดถึงเรื่องเที่ยว คิดถึง The First Ultimate Application ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android และ iOS
ร้านอาหารสไตล์เวียดนามนะฮะที่เหมือนไปกินที่เวียดนามแท้ๆเลยนะ ใครที่คิดถึงการกินเฝออยู่ที่โฮจิมินห์หรือว่าริมแม่น้ำฮอยอันนะครับต้องมาที่ร้านนี้เลยครับ